น่ารักจริงๆเลยนะมาเยี่ยมมากนะฮะ แม่นี่ฮะโรงเรียน วัดบางหลวงนะท่านผู้ชมครับ นี่โอ้โหคณะครูนะฮะ มาเดี๋ยวขอภาพนี้สักหน่อยโอ้โห
พอดีเป็นบุญนะคะพักเที่ยงพอดีเลยค่ะ
นี่เป็นคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนวัดบางหลวงแล้วฝั่งตรงข้ามเด็กนักเรียนเมื่อกี้เปล่งเสียงสาธุกัน มาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จะให้หลวงพ่อตรงกลาง
เดี๋ยวดู มันคนละฝั่ง มันคนละฝั่ง ถ้าข้ามเป็นเรื่องใหญ่เลย เอ้ามาจริงๆด้วยโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะ เอาไปเก็บหน่อยดิเนี่ยใครเนี่ยโอ้โห มา นั่งลงโลกนั่งลงโอ้หลวงตาท่านเมตตามากนะนี่เดี๋ยวจะฝังกล้องกันเนี่ย
ลุกถอยหลังครับลุกถอยหลังถอยหลังถอยหลังแถวหน้าไม่ต้องถอย
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ภาพแบบนี้จะไปหาที่ไหน เดี๋ยวโทษที เอานี่ฮะโอ้โห เหลือเชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยลูกไปเลยเอาต่อแถวไปสาธุด้วยเร็ว สาธุหน่อยลูกไปโอ้ท่านเมตตามากนะนี่ ออกเลย โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมครับหลวงตาบุญชื่นท่านเมตตามากนะข้ามฝั่งมานะท่านเห็นนักเรียนมานั่งรออยู่เป็นร้อยคนนะฮะ โอ้ท่านให้พรเด็กนะ
โมไปต่อแถวลูก
ไปต่อแถวเลย
ต่อแถวข้างหลังนี่เลยมาหนูมา ต่อแถวลูกไปต่อแถวข้างหลังลูก
ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ภาพแบบนี้ไปหาที่ไหนได้ฮะโอ้โหเหลือเชื่อนะครับ ท่านเมตตามากๆเลยนะท่านผู้ชมครับ โอ้โห อยู่คนละฝั่งแท้ๆนะฮะนี่แหมท่านเดินข้ามฝั่งมาเลยนะฮะ โอ้โห และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในโรงเรียนวัดบางหลวงนะฮะตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม มานี่ฮะภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ เด็กนักเรียนนะฮะเด็กประถม โอ้โหเด็กป .1 ป .2 เลยนะที่มานั่งอยู่เมื่อกี้นี้นะครับเป็นร้อยคนหลวงตาท่านเห็นนะฮะท่านเดินข้ามฝั่งมาเลยนะครับเดินข้ามฝั่งมาเลยโอ้โหเหลือเชื่อ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะวันนี้โอ้โหใครที่ ไม่ได้รับชมนี่ผมบอกได้เลยว่า EP นี้เนี่ยเสียดายมากนะฮะท่านโอ้โหพลาดอย่างแรงเลยนะฮะไปรับชมกันย้อนหลังแล้วกันนะฮะของไลฟ์สดของทั่วไทยนิว นี่ฮะโอ้นี่อันนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะฮะนี่โอ้โหอ้าว หมดแล้วนะฮะอ้าว อ้าวข้ามฝั่งแล้วไป อ้าวเคลียร์ทางหน่อยครับหน่วยกู้ภัยครับ อ้าวพี่กู้ภัยโทษทีโทษที
ครับผมครับ
อ้าวยกเลยฮะยกเลยเอานี่พิการนะฮะนี่อ้าวสาธุครับ คนพิการนะฮะหลวงตาท่านหันมาฮะอะไรนะอ้าวนมเอานมกู้ภัยกู้ภัยเอานมให้ หลายๆแพ็คเลยเอาขนมด้วยขนมด้วยขนมด้วย เสื้อแดงเสื้อแดงให้เยอะๆเลยให้เยอะๆให้เยอะๆคนพิการให้เยอะ เดินหน่อยครับเดินนะฮะฝางนะครับเดินนะครับเดินนะครับเดินนะฮะไม่ทันนะครับเดินแล้ว เดินนะครับเดินแล้วไม่ทันแล้วเดินเลยครับเดินเลยเดินเลยจ้าเดินเร็วเร็ว โอ้โหนี่ญาติใครเนี่ยเอาไปเก็บทีสิโอ้โห ผมรำคาญแทนเด็กจริงๆ
คนไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะน้อง
โอ้โหแดดขนาดนี้ยังเมาได้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โหนี่ฮะน้องๆหนูๆนักเรียนนะครับนี่โอ้โหมานั่งกราบไหว้ขอพร หนูเอ้ยอนุโมทนาสาธุนะสาธุดังๆเลยให้ถึงสวรรค์เลยลูก โอ้โห วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.บางหลวง นะครับแล้วก็เจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่สุขสรานุเคราะห์นะครับ รวมถึงเจ้าที่เทศบาลด้วยนะฮะเทศบาลบางหลวง นี่นำทีมโดยท่านนายกพิเชษฐ์นี่เดินนำกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเตรียมรถไว้รถน้ำไว้หนึ่งคันรถนะฮะให้ท่านนายกพร้อมทีมงานเนี่ยช่วยกันยกลงวัดเลย <laughs> ให้เป็นลูกศิษย์วัดซะหน่อยวันนี้ ว่านี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งรอกราบไหว้อ้าวเป็นการทนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็ปลูกฝังให้ ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันแต่เยาว์วัยนะฮะ พี่ผู้หญิงถ่ายแล้วต้องเอียงถ่ายเอียงหน่อย ถ่ายเอียงถ่ายเอียง อีกประมาณนะฮะ6ไม่ถึง6แล้วนะฮะหันไปดูเนี่ยประมาณ340 เมตรกับอีก2 ก้าวครึ่งนะฮะใกล้จะถึงศาลาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงตาบุญชื่น และก็เพื่อเป็นการช่วยกันนะครับทนุบำรุงพุทธศาสนานะครับนี่คือหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นะครับอายุ73ปีกับอีก7เดือน พระธุดงค์สายป่านะฮะ โอ้โหนี่มีพระไตรมาถวายด้วยฮะอนุโมทนาบุญด้วย ฮะ อ๋อกำนัน นี่มากันครบเลยนะฮะท่านนายกนะฮะท่านประธานสภาท่านกำนัน โอ้โหนี่มาครบจริงๆนะฮะนี่ ผู้ใหญ่บ้านก็มาฮะเนี่ยผู้ใหญ่บ้านนี่มาอำนวยความสะดวกที่วัดนี่ตั้งนานแล้วนะมาโอ้ประกาศเสียงตามสาย แม่เป็นการประชาสัมพันธ์นะแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมานั่งคอยกันตากแดดตัวดำนะฮะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านมากนะฮะ นี่ฮะโอ้โห นั่งวนกันอยู่นะฮะบริเวณ โอ้โหนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงฮะเต็มไปหมดเลยอ่ะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของตาบุญชื่นอย่างต่อเนื่องนะครับ อีกประมาณ100 เมตรนะฮะไม่ถึงดีจะถึงทางขึ้นศาลาแล้วนะครับ นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งอย่าซ้อนแถวกันครับอย่าซ้อนแถวกัน เดี๋ยวข้างหลังเขาไม่ถึงไม่ข้างหลังเขาไม่ได้นะฮะ ผู้หญิงอยู่ข้างหน้าก็ได้ผู้ชายอยู่ข้างหลังได้อยู่เอาไปดิบันไดนู่นน่ะยังได้อยู่นะไปดิ เอามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เอามาตรงนี้มาริมนี้มาสองสามคนไม่เป็นไรขอหน่อยอ่ะช่วยกันศรัทธาเหมือนกันนั่งเลยนั่นแหละเดี๋ยว ใจเย็นๆ ถอดหมวกนะฮะเพื่อให้ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษ ขอโทษนะครับขอโทษครับ มา โอ้ท่านวันนี้นี่ต้องบอกว่านี่ฮะบรรยากาศนี่โอ้โหอย่างกับงานวัดเลยนะฮะแหมดูอีกทีอย่างกับงานเทกระจาดที่สนามหลวงเหมือนกันนะ โอ้โหคนนี่เยอะแยะมากมายฮะนี่หลั่งไหลกันมาด้วยความศรัทธา นะครับไม่มีใครจ้างมาเลยนะ นี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะฮะ3 ใบนี่เอาเงินมาจ้างยังไม่ได้เลยนะฮะไม่มีใครมาเพราะเขามีตังค์กันหมดทุกคนนะฮะ มีแต่คนรวยทั้งนั้นเขามาด้วยความศรัทธานะฮะจ้างกันมาไม่ได้นะฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ และนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะครับดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะครับ 12:28 น.นะครับ แหมภาพบรรยากาศวันนี้นี่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย นะครับและนี่คือ ภาพบรรยากาศความศรัทธานะฮะ นิมนต์ครับนิมนต์ครับหลวงปู่ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับหลวงปู่ครับ ครับ นิมนต์ครับครูบาไก่ ทำไมปิดแล้วครับปิดแล้ว นะฮะก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวท่านจะวางเครื่องอัฐบริฐานนะครับ เสร็จแล้วท่านก็จะมากราบพระพุทธตรงนี้ฮะ นี่ครับก็เป็นความโกลาหลวุ่นวายของเราชาวพุทธนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครโกรธกันนะฮะเพราะว่า นี่คือภาพเป็นความศรัทธา ทุกคนมาด้วยความศรัทธาอ้าวรอสักครู่นะฮะ แหมอยู่ที่วัดบางหลวงนะฮะเดี๋ยวยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น
ผมนัดสัมภาษณ์หลวงตา
ครับรอชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง จะสัมภาษณ์ต้องรอที่ไปพักที่วัด
เมื่อกี้ทางเห็นทาง
ทางไหนฮะ
คณะสิทธิ์บอกว่า สามารถสัมภาษณ์ท่านได้สั้นๆเพราะว่าผมจะเข้ารายการสดตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องกลับเรียนท่านก่อน
ขอสัก 5 นาทีครับบอกว่า
กลับเรียนท่านก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ให้ท่านอวยพรปีใหม่
ได้เลยได้เลยแต่ว่าขอ กลับเรียนท่านก่อนเพราะว่าท่านพักอยากให้ท่านพักแป๊บได้ไหมท่านเดินมาทั้งวันรอแป๊บนึง ก็ขอขอบคุณมากนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่มา นำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นนะครับ ขอบคุณสื่อในท้องถิ่นนะฮะสื่อช่องหลักต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆที่มาช่วยนำเสนอกัน และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอกันฟรีๆดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้โหภาพบรรยากาศแบบนี้ไปหาที่ไหนฮะเนี่ย ไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้ เดี๋ยวขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเปลี่ยนของผ้า ครับผมวันละ200กว่าสายเองโทรเข้ามาได้เลยผมยินดีรับ ชาร์จแบตตลอดแล้ว
เพจนี้ติดตามตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับพี่เป็นลูกศิษย์จริงๆแล้วไม่ได้นำเสนอเราคอยอุปถัมภ์ท่านคอยถวายน้ำดูสถานที่ที่พักที่อะไร แล้วเวลาว่างเราก็ต้องโพสต์ลงด้วยอะไรเงี้ยเนาะก็คนก็ติดตามหน่อยช่วงก่อนที่เดินตาม ก็เลยเป็นที่มาของการไลฟ์สดลงรูปลงคลิปอัปเดตทุกชั่วโมง
สัมภาษณ์พี่ได้ไหม
แป๊บนึงเลยพี่เดี๋ยวขอก่อน ผมก็ไม่ถ่ายเหมือนกันเดี๋ยวผมเลิกไลฟ์แล้ว เดี๋ยวรอท่านกำลังเปลี่ยนของผ้าพี่เปลี่ยนของผ้าแป๊บนึง อ่ะให้ชมภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณด้านหน้าทางขึ้นศาลานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวผมคงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต ถวายน้ำปานะนะฮะแล้วก็น้ำเครื่องดื่มเกลือแร่ให้กับหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ครูบาไก่ก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกท่านครับ